เปลี่ยนแปลงไปอยู่เหมือนกันครับ เทรนด์จะมาเน้นความที่จะ personalize มากยิ่งขึ้นให้เหมาะสำหรับแต่ละบุคคล ถ้าหากว่าทำได้คนก็ยินดีที่จะจ่ายอย่างแน่นอนครับ อันนี้น่าสนใจครับ ท่านผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ศูนย์วิจัยกรุงไทยคอมพาสของธนาคารกรุงไทย ท่านก็มาเปิดเผยนะครับ บอกว่าปัจจุบันผู้บริโภคยุคใหม่ หันมาใส่ใจสุขภาพมากขึ้น นอกจากนี้การผนวกกันของ สอง เทคโนโลยีที่ร้อนแรงในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็น foodtech หรือว่า Health Tech นะครับ ก็ทำให้เกิดเทรนด์อาหารที่เรียกว่า Personalized Food นะครับ หรือว่าอาหารเฉพาะบุคคล ความหมายคืออาหารที่มีสารอาหารที่จำเป็นและเหมาะสมกับการใช้ชีวิต เรื่องของสุขภาพและพันธุกรรมในแต่ละบุคคลครับ เพื่อเป็นการตอบสนองสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืน และในที่นี้เนี่ยก็ยังรวมถึงอาหารบุคคลเฉพาะกลุ่มด้วย เช่น กลุ่มผู้ที่ควบคุมน้ำหนัก กลุ่มนักกีฬา กลุ่มผู้ป่วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง กลุ่มผู้สูงอายุเป็นต้น มูลค่าตลาดนี้นะครับในปี สองพันสิบแปด จะขยับขึ้นไปสูง แตะอยู่ที่ สาม ล้านล้านบาท คิดเป็นอัตราการเติบโตเฉลี่ยร้อยละสิบสอง ต่อปี ในขณะที่ตลาด Personalized Food ของไทยในระยะ สามถึงห้า ปีข้างหน้า ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงเริ่มต้นของวัฏจักรธุรกิจนะครับ แต่ก็เป็นตลาดที่น่าสนใจ และก็มีโอกาสเติบโตได้อีกเยอะเลยทีเดียวนะครับ โดยมูลค่าตลาดจะอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันหกร้อยสาม ล้านบาทในปี สองพันสิบแปด หรือคิดเป็นอัตราการเติบโตเฉลี่ยอยู่ที่ร้อยละ สิบสี่จุดสอง ต่อปีเลยทีเดียว แต่แน่นอนครับก็จะมีความท้าทายตามมาเช่น การได้มาซึ่งข้อมูลส่วนบุคคล การสร้างการรับรู้ถึงคุณประโยชน์ของผลิตภัณฑ์ เพื่อเป็นการเร่งให้ผู้บริโภคตัดสินใจซื้อได้ง่ายมากขึ้น เพราะฉะนั้นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้ตลาดนี้เติบโตได้ คือความร่วมมือกันทั้งระบบนิเวศหรือว่า Ecosystem ในการวิจัยและการพัฒนาเทคโนโลยี ด้านอาหารและก็สุขภาพเนี่ยนะครับเพื่อที่จะให้ธุรกิจนี้ตอบโจทย์ความต้องการอาหารที่เป็นประโยชน์ และก็ความหลากหลายทางด้านสุขภาพของแต่ละบุคคลอย่างแท้จริงนั่นเองนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นโอกาสในการทำธุรกิจที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ครับ จะได้ไม่พลาดทุกรายการสด แล้วก็คลิปวิดีโอที่น่าสนใจมากมายครับ